ไหนไหนเนี่ยไหนแล้วไหนแฟนอยู่ไหนแล้ว เหรอเออ
อ๋อบ้านนี้ที่เรามาดูแล้ววันนั้นสวย
ไหน
ใช่ครับ
ใช่เนาะเรามาเที่ยวแล้ว
เออแล้วแฟนแฟนเป็นอะไร ฮะ เนี่ย
ที่นารา
เหรอ
อ๋อบ้าน
นานหรือยัง
ก็ประมาณปีห้าสอง
ปีห้าสองถูกยิงพร้อมกับใคร
ยิง ที่นารา
คนเดียวเลยเหรอ ถูกยิงหรือถูกลูกหลง
ก็เขามารอกลางทางก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปทำงาน
แล้วแล้วแฟนไปกับใคร
ไปกับเพื่อน
อ๋อขี่รถไปกับเพื่อน
ไปทำงาน
แล้วเพื่อนเป็นไงเพื่อนเป็นไง
เสีย
เพื่อนเสีย อ๋อแล้วแฟนก็ โดนตรงไหนอ่ะ
โดนที่ เอวก็ที่สะโพก
อ๋อ ตอนนี้จดทะเบียนพิการหรือยังได้เบี้ยคนพิการไหม
ได้แล้วครับ
เงินเยียวยาอะไรได้หมดแล้ว
ได้ครับ
ห้าแสนได้ไหม
ได้ครับ
ได้แล้วนะ
นี่
แล้วตอนนี้ทำกายภาพอยู่น้องเป็นไงลุกลุกเดินได้ไหม พาพามาหน่อยดิเออ
วันนั้นเรามาเยี่ยมแล้วเนี่ยบ้านนี้
เออ
อ๋อจำได้ที่ปลูกต้นไม้สวยเขาบอกบ้านแฟนเป็นอส
เนี่ย เออเป็นผู้ได้รับผลกระทบด้วย
เมื่อก่อนแฟนทำงานอะไรครับเมื่อก่อน
ทำงานลงไม้ค่ะ
ทำงานลงไม้อ๋อ
อืม ขี่มอไซค์เนี่ยเหรออ๋อ
ค่ะ
ช่วงกลางวันกลางคืนนะ
แล้ว
กลางวันค่ะ
อืม
แล้วอาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาการ
ก็ตอนนี้ก็ขาไม่มีแรงค่ะ
อ๋อขาอ่อนแรงนะ
อืมอืม
ก็ต้องอยู่บ้านใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ อยู่บ้านค่ะ
เออ และแต่งงานปีไหน
จำไม่ได้อะค่ะ นานแล้วค่ะ
แต่งก่อนถูกยิงไหม หรือหลัง
หลังครับ
หลังค่ะ
อ๋อหลังเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนั้นเราเป็นยังไงตอนตอนที่แต่งนั่นคือคืออ่อนแรงแล้ว
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเป็นแฟนกันก่อน
ใช่ครับ
อืมเราก็ไม่รังเกียจ
ไม่
ก็เอามาดูแล ใช่ไหม
เขาก็ไม่มีใครครับพ่อก็เขาก็เสีย
ก็เสียค่ะ
พ่อก็เสีย
ค่ะ
ลูกกี่คนตอนนี้
ลูกสอง
อ๋อเออ
สวัสดีเลยแล้ว
เออหวัดดีลูกหวัดดี เออ
ลูกสวยจำได้ไหมคะวันก่อนที่มาแล้ว
จำได้ค่ะ
เออ
สวัสดี
ให้กำลังใจอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เออลองดูดินะ เนี่ยเขาจะช่วยกายภาพทุกวันน่ะ เนี่ยกับแฟนเออไม่ทิ้ง ไม่ทิ้ง
สำคัญ
แล้วแล้วกับพอกายภาพไปนี่ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้น
เอาผมผมนั่งข้างหลังเอาเอา
ดีขึ้นนะ
ได้ไหม
แบบพี่นั่งอะไร
อ๋อ
นายคุยเลยนาย
แล้วแฟนแฟนก็ช่วย ช่วยทำทุกวัน
ก็นวดด้วย
นวดด้วย
ค่ะมันต้องนวด
แล้วก็เดิน
ค่ะถ้าถ้าไม่นวดนอนไม่หลับเลยค่ะ
เจ็บอยู่กระสุนนี่ผ่าออกหมดหรือยัง
ค่ะออกแล้วค่ะ
ออกแล้วใช่ไหม ช่วงที่ว่าหนาวหนาวอะไรมีเจ็บมีปวดไหม
มีเจ็บค่ะ
มีใช่ไหม
ค่ะ
เอออันนี้ส่วนใหญ่เลยคนที่ถูกกระสุนหรือสะเก็ดระเบิดนี่จะมี อาการพวกนี้นะ เออมีอะไรที่อยากได้มั้ง
ปวดบั้นเอว
เรื่องการทำกายภาพอะไรเนี่ย อุปกรณ์อุปกรณ์ มีไหม มี walker ไหมมีไหม
มันก็มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะ
ได้แบบนี้โอเคเลย นะเดี๋ยวเวลาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้ามาว่ากันเดี๋ยวค่อยปรับให้
แล้วค่อยค่อยปรับ ปรับ slope ตรงนี้ใช่พัดปรับ
อืม
slope
เดี๋ยวจะเท ทางเข้ามาถึงที่ให้เลย นะเททางเข้ามาให้ถึงนี่เลย
ให้ลูกเรียน คุณนาย ให้เป็นกำลังใจนะ
นิดนึงนะครับขอภาพนิดนึง
ที่นั่ง
เออเอาเอา ให้ให้
เอาถุงมาอีกถุงนึงอ่ะ
อืม
ใครไหวแบ่งไปเอา
ไหนพ่อก็
มีใครอยู่ที่รถ
เอออันนั้นบอกแค่ อีกห้องนี้
อันนี้คน นั่นน่ะคนแรก
อ๋อ
ครับ
แล้วของนี้ของนี้ของใครนี่ ผมอ๋อหลังนี้
น่าจะขึ้นไปดังเนี่ย
ไหน ห้องน้ำหลังนี้
ห้องน้ำหลังนี้
หลังนี้หลังนี้
บ้านบ้านบี
ใช่
ฮะ
บ้านบีที่ทำอยู่กาชาติ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ
เรียกร้องตลอด
สรุปหมดทั้งทั้ง
เรียกร้องตลอด
โอ้ เดี๋ยวที่ต่อมาคือห้องนี้นะ ตรงนี้นะของนี้ด้วย
ทำหมดเลย
อ๋อ แล้วของเดิม
ใส่แมสใส่แมส
ใส่แมสด้วยลูกใส่แมสด้วยลูก โอ้ แล้วเป็นกรรมการมัสยิดด้วย อ๋อ
นี่จิตอาสานี่เต็มร้อย
โควิด
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปน้ำหมุนน้ำหมุน
เอาเลย กินแล้วป้องกันมีสูตรด้วยนะคะทานน้ำกินได้
กินได้เลย
อสมาเอาได้มาน้องอสมา
ห้ามมาไปผสมนะเว้ย
มามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใส่โค้กไม่ต้องผสมแล้ว
เดี๋ยวให้พอวิโรจน์
เออพอวิโรจน์
พอวิโรจน์
เอาไปสอง
แล้วก็มีคนหนึ่งนะตรวจวันแรกเป็นใช่ไหมทานห้าวันไปตรวจอีกทีนึงไม่เป็นแล้ว
พอวิโรจน์ ร้อนอยู่
ดียกสองคน
บีบีนั่งให้ต่ำๆหน่อยบ้าง
ย่อตัวหน่อย
อ่า
เราทำทุกวันนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
ขอมาขอใหม่อีกรอบครับ
ฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ถ้าใครจะเอารับน้ำสมุนไพรให้ไปรับที่กิ่งกาชาดนะคะ ที่ในบ้านพักในอำเภอได้เลยค่ะ
มันก็กองอิฐอยู่ มันที่อิฐอยู่
อ่าอ่า นั่นของที่
มีน้ำ
เปิดน้ำเลยครับนะ
ทดลองดู
เออ แก้วลอง
อ่า ออกแล้ว ใช้ได้จริงนะคะ พอแล้วค่ะ
โอเค
ถ่ายพูดแล้ว เดี๋ยวขอรูปถ่ายแป๊บนึงหน่อยครับ
สองสองใบจะทำสวนทุเรียน